สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม กับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ดิฉันนฤมล ชาญวิการ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะวันนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก เราก็มีข่าวสารมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย ในเรื่องแรกนะคะก็นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ก็ได้ฝากเชิญชวนท่านผู้ประกันตนกลุ่มเสี่ยงนะคะ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพราะสำนักงานประกันสังคมก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องการดูแลสิทธิประโยชน์ ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้กับผู้ประกันตน เพื่อจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรค ป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรง โดยเชื้อไข้หวัดใหญ่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่า การระบาดจะเกิดในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว โดยมีอาการทั่วไป เช่น มีไข้สูง มีน้ำมูก เจ็บคอ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัว เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบ โดยผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็เช่นผู้สูงอายุนะคะ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหอบหืด ถุงลมโป่งพอง โรคหัวใจ ไตวาย ผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หญิงที่มีแผนจะตั้งครรภ์ หากได้รับเชื้อจะมีอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงและอาจเสียชีวิตได้ สำนักงานประกันสังคมก็ได้จัดให้มีบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ให้กับผู้ประกันตน โดยให้สิทธิการดูแลครอบคลุมผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นกลุ่มความเสี่ยงปีละหนึ่งครั้งอย่างต่อเนื่องนะคะ ณ สถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็ได้ขยายการให้บริการฉีดวัคซีนออกไประหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็ถึงสิ้นปีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป และประสงค์จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็แนะนำให้ท่านติดต่อนัดหมายการฉีดวัคซีนกับสถานพยาบาลตามสิทธิ์ของท่าน ก่อนเข้ารับบริการนะคะ หากผู้ประกันตนมีโรคประจำตัวหรือมีประวัติการแพ้วัคซีน ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนการเข้ารับบริการ ซึ่งในขณะนี้จังหวัดพิษณุโลกเราก็มีผู้ประกันตนที่เข้าไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันบ้างแล้วนะคะ ท่านที่ยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนก็สามารถไปฉีดได้ตามสถานพยาบาลที่ตามสิทธิ์ของท่านนะคะ โดยสิ้นสุดก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลายปีนี้ค่ะ ส่วนข่าวสารอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่นำมาบอกกล่าวกันนะคะ สำหรับท่านผู้ประกันตนที่มีบุตรหลานอยู่ในวัยนักเรียน นักศึกษาระดับมัธยมต้น มัธยมปลาย ปวช ปวส และปริญญาตรี น้องๆเหล่านี้สามารถเข้าร่วมประกวดคลิปวิดีโอกับทางสำนักงานประกันสังคม ซึ่งชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า สองแสนสามหมื่น บาทเลยนะคะ สำหรับรายละเอียดเรามาดูกันนะคะ โครงการประกวดคลิปสั้นสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็เชิญชวนนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ ร่วมส่งผลงานนะคะ เพื่อชิงทุนการศึกษาพร้อมรับโล่หรือเกียรติบัตรนะคะ โดยผลงานที่ส่งเข้าประกวดมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับงานประกันสังคม ภายใต้หัวข้อ จ่ายประกันสังคมผู้ประกันตนได้อะไร และหัวข้ออาชีพอิสระอุ่นใจให้ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ดูแล ก็เลือกเอาได้ในหนึ่งหัวข้อนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้เข้าประกวด ข้อแรกก็คือมีสถานภาพเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรีนะคะ ส่วนหลักฐานการสมัคร หลักฐานการสมัครก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาบัตรนักเรียนนักศึกษา พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง พร้อมทั้งรูปถ่ายของผู้ส่งผลงาน ซึ่งเห็นหน้าชัดเจนไม่สวมแว่นตาและหมวกนะคะ โดยกรอกใบสมัครผ่าน Google Form พร้อมอัปโหลดไฟล์หลักฐานการสมัคร ส่วนหลักเกณฑ์การประกวดนะคะ ก็จะกำหนดให้เนื้อหาคลิปวิดีโอ ความยาวไม่เกิน ห้า นาที รวมไตเติ้ลถ้ามีนะคะ และขอบเขตของเนื้อหาในคลิปวิดีโอที่ส่งเข้าประกวด ก็สามารถเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง ทั้งที่เราประชาสัมพันธ์ไว้นะคะ โดยผู้ส่งผลงานเข้าประกวดจะต้องกำหนดหัวข้อ ชื่อเรื่อง และแนวคิดในการผลิตคลิปวิดีโอ สำหรับผลงานที่ชนะการประกวดนะคะ ก็ถือเป็นลิขสิทธิ์ของสำนักงานประกันสังคม ซึ่งสามารถนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และใช้ประโยชน์ในทางราชการต่อไปได้นะคะ และเกณฑ์ในการพิจารณาตัดสินผลงาน ก็จะใช้เกณฑ์ ความถูกต้องของเนื้อหานะคะ สี่สิบ คะแนน ความคิดสร้างสรรค์ สี่สิบ คะแนน เทคนิคการเล่าเรื่อง สิบ คะแนน และเทคนิคการถ่ายทำอีก สิบ คะแนนนะคะ ส่วนเงินรางวัลนะคะ เงินรางวัลในทุนการศึกษาหัวข้อ หัวข้อแรกนะคะ จ่ายประกันสังคมผู้ประกันตนได้อะไร เป็นรางวัลชนะเลิศทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท พร้อมโล่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทุนการศึกษา สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมโล่ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมโล่ รางวัลชมเชยทุนการศึกษา ห้าพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลชมเชยมี ห้า รางวัลนะคะ และสำหรับทุนการศึกษาหัวข้ออาชีพอิสระอุ่นใจ ให้ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ดูแล ก็มีรางวัลชนะเลิศเป็นทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาทพร้อมโล่ เช่นเดียวกับหัวข้อแรกนะคะ จ่ายประกันสังคมผู้ประกันตนได้อะไรนะคะ ทั้งนี้เงินรางวัลก็ถือว่าเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการนะคะ ที่พิจารณาตัดสินการประกวดคลิปวิดีโอ ภายใต้โครงการประกวดคลิปสั้นประกันสังคมนะคะสำหรับระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมนะคะ ก็จะมีการรับสมัครและส่งผลงานภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็จะมีการประกาศผลภายในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งมอบรางวัลในวันที่ สาม กันยายน ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็สำหรับ นักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะที่สนใจประกวดคลิปวิดีโอชิงเงินรางวัลกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะที่สำนักงานประกันสังคม ศูนย์สารนิเทศกระทรวงแรงงานหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สอง ห้า สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด แปด สาม สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ เพื่อติดต่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ขอให้สมัครกันมาเยอะๆนะคะ ท่านผู้ฟังคะตอนนี้เวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ ดิฉันนฤมล ชาญวิการ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการคงจะต้องนำรายการจากท่านผู้ฟังไปก่อนในนามของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะคะแล้วพบกันใหม่กับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ในวันจันทร์หน้าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้นะคะ วันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ